โอเคครับเรามาติดตามการแข่งขันฟุตบอลหนองเล็งทรายยุทธครับกันต่อนะฮะ
ฟิวขึ้นไปฟิวขึ้นไป
เรายัง มีความหวังในการรอคอยโคตรวายุจากบ้านปิ้นอยู่นะฮะเสียงพลากมันๆจากวิศเวต
กวิน คู่เลยที่คู่เลย
จะบดดังถ้ายังบ่มีเครื่องเสียงนะครับ
คู่
ไว้ใจได้กานะ
มาเล่นเร็ว ต่อเดินต่อลูกเดินต่อ
เอาครับมาดูเกมครับรุ่น 10 ปีหนองเล็งทรายเจอกับสองลมครับ
กวินกล้าเล่นอีกหน่อย มาวินดูกูมาวินพลิกมาพลิกมาพลิกมา
วันนี้เราต้องขอขอบคุณผอ.ธีรพงษ์ใจวงศ์ครับผอ.โรงเรียนบ้านดงบุญนาคครับมาช่วยเป็นโค้ชผู้ควบคุมทีมฮือครับ
กวินเร็วเห็นไหม เปิดมา
หนองเล็งทรายของเขานะระหว่างที่
พลิกมา
G4 ได้ ทำหน้าที่บันทึกคลิปวิดีโอการแข่งขันนะ
มาวินมาวิน ต้องการดูคู่
ก็ยังไม่เกิดขึ้นนะ
ชิดคู่ ต้องการยืดออกมาต้องการยืดออกมา มิวต่อสองอะมิว กาเล่น ให้เร็วให้เร็วเร็วเร็วดีเร็ว วินเร็ว ทำไม ฟิวฟิวมีผู้ชิดคู่ กวินชิดคู่เดินวิวเดินกวินเดิน อย่าพวด ดีกาเล่น
เรียบร้อย 1-0 ครับแม่
มาดีมาก
ไปแล้วครับ สองลมขึ้นนำก่อนนะฮะแม่
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
1-0 ครับ
สมาธิดีๆ บังบอลมิว มิวมิวบังบอล กำแพงบอลเส้นลูกเดิน โต้ จับมาเล่นจับมาเล่นไม่ต้องกลัวการเล่นเห็นแล้วให้ ดีวิวเชื่อมวิวเชื่อมเห็นแล้วให้ โอเคโอเค เฮ้ยบอย วินวินชี้เข้าไปข้างใน บ่ต้องขึ้นบ่ต้องขึ้นบอลอยู่ฝั่งปุ้น กวินเร็วมิวเร็วเข้าจุด ฟิว มิว ไปมีผู้สองสองมีผู้ ติดคู่มาวินอยู่ข้างหลังเขา ไปมิวมา ไปฟิวฟิวตรงกลางฟิวไปเดินหนึ่งหนึ่ง กวินเอาบอลก่อน เดินเดินฟิวเดินมีผู้โอเค อย่าประมาทอย่าประมาทที่กูเขา ขยับขยับมิวไปให้ถึงนะเหมือนเมื่อกี้นะมีผู้มีฟิวขยับ ฟิวไปกันฟิว มิวสองสอง
มุมเดิมครับมุมเดิม มุมเดิมครับ <laughs> แม่
ฟิว
เหมือนภาพซ้ำนะ
ใส่
เหมือนฉายภาพซ้ำนะ 2-0 นะ
มีฟิวเข้ามาฟิวมาเป็นกำแพงตรงเส้นลูก สองคนโอเคกวินวิ่งหาตัวยิง
เขตเขาพุ่น วิ่งหน่อยวิ่งหน่อย
ดีเก็บมาเล่นมีผู้เก็บมาเล่นไม่ต้องกลัว
ต้าอย่าทิ้งตำแหน่งอย่าทิ้งตำแหน่งเราต้องช่วยหลังก่อน
ขยาย ดีขยับมีฟิวขยับ เปลี่ยนมาเปลี่ยนออกมา ดูคู่ก่อนดีอยากซ้ายมาลูกซ้ายมาบ้าง กลางมี มาวินไปบอกจะทำผิดเลยเข้าแถวข้ามหลอกเลย
เปล่าครับ
ให้กวินยิงไกลให้กวินยิง ไกลให้กวินยิงกวิน ใกล้กวินยิง เข้าแถวดิมิวกวินใกล้ให้กวินยิงเข้าแถวหลอกด้วย มีผู้ซ้ำมีผู้ เต็มข้อเลยนะ โอ้ ดูคู่เร็วครับตำแหน่ง เดินเคลียร์โอเคหน้าเคลียร์มีผู้กัดไหม นี่หัวโต เสียงนี่ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบมันน้ำนิ้วเลย มามีฟูมามีฟิวมาฟิวเปลี่ยนออกไป เดินเดินเดินอย่ายืนดูอย่ายืนดูดีมาก ไปมิวไป มิวไป มีผู้ cover เอามาบอลฝั่งนี้ดูกูมีผู้ เดี๋ยวโดนสวน เห็นก็ทำงานที่คู่เลย ยิงไก่ได้ยิง เยี่ยม เอ้ยขับตำแหน่งมาวินประกบตัวเร็วๆคนเดียวนะมาคนเดียวนะอย่าพวดนะ เคลียร์เคลียร์โฟโต้ เดินเดินเดินช่วยกันช่วยกันดีมาก โฟโต้มั่นใจได้เร็วดูคู่ดูคู่ มีผู้ มีผู้ มีผู้ดูคู่ ไป เดินวินเดินฟิวตำแหน่งฟิวตำแหน่งฟิวตำแหน่งโอเคมีผู้ดีกวิน มีผู้ดูกู อย่ามองแต่บอลอย่ามองแต่บอล ต้องกล้ายืดไปต้องกล้า ยืดไปเคียงเดียวเคียงเดียว มีผู้ทุ่ม ตัวกายืดไปดิ ประตู มามิวพลิกไปคนเดียวไปคนเดียวไปเปลี่ยนความเร็วหน่อยเปลี่ยนความเร็วหน่อยมันจ้าไป1-1 1-1เงยหน้า เยี่ยม
เซฟได้สวยครับแม่
ได้ตะกายืดน้องเป็นตัวสุดท้ายรอเคลียร์ ยิงได้ยิงยิงได้ยิง ไล่มาเสียไล่มาเอาแล้วยืดก่อนเดี๋ยวพวดเร็วมาวินเคลียร์ อย่าฟ้าวนะดีมากดูเคลียร์เคลียร์ ดีมากไปพี่ไป คนเดียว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  ทะลุช่อง มา มาเสียแล้วไล่แบบนี้แหละ มาวินขึ้นมา54เลย กวินกวิน กวิน กวินมิดฟิลขยับกวินมิดฟิลขยับ ไปมีฟิวมาฟิวมา ดีมากเงยหน้าเร็วๆให้เปลี่ยนเปลี่ยน นี่เปลี่ยนมามิวว่าง มิวหึง นี่ฟิวฟิว พูดได้ยิงไกลได้ยิงไกลได้ โอเค มิว2-2ถึง ต่อมีผู้เดินก่อนมีผู้เดินก่อนอย่าพูดดีมาก มาวินมาวินไม่ต้องขึ้นมาวินไม่ต้องขึ้นบอลอยู่ฝั่งโน้นไม่ต้องขึ้นบอลหน่อยโค้ชเอิร์ธบอลหน่อยครับ บอลอยู่ในถุง มาวินมาวินบอลไปอยู่ข้างโน้นมาช่วยต้นกล้าผมเข้าไป
ก็1-0นะฮะไป2-0นะฮะแม่
ข้างใน
ยิงมุมเดิม
ต้นกล้าไปตัวโน้นโอเคเยี่ยมมากไม่ต้อง
2ลูกนะสำหรับสองลมนะนำหนองเล็งซ้ายอยู่
ฟิว มิว2-2 กลับมากลับมา มาดูคู่อยู่ข้างหลังเขา
มายังมายัง มาแล้วโหความหวังของพี่เสวตมาแล้วครับ นักกีฬาพร้อมเครื่องเสียงบ้านปินอารีนานะฮะโอ้ หมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกครับเดี๋ยวเราไปดูครึ่งหลังกันต่อครับผม